ามหมอบีว่ามนุษย์เราเกิดมาทำไม
อืม
คือการที่ได้รับโอกาสมาพัฒนาชีวิตหรือการสั่งสมบุญบารมีเพื่อเป็นทุนในการต่อยอดไปชาติหน้าเหมือนทศชาติชาดกของพระพุทธเจ้าถ้าคิดแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
วันนี้ยาวไปถึงทศชาดกเลยครับ
ไปไกลไหม
<laughs>
ยาวเลยโอ้ดีดีดี
ครับเหมือนแตกได้สองประเด็นนะ
มันคือถามมาถามได้หมดนะแต่มันจะ
อา
อ่า
ยาวมาก <laughs> มนุษย์เกิดมาทำไม
เอาคร่าวๆอ่ะสรุป สั้นๆ
เกิดมาทำไม
อืม
เพื่อมาถามเนี่ยแหละ
อ๋อ <laughs> ครับผม
<laughs> จริงๆก็คือเกิดมาเรียนรู้เนี่ยแหละมาเรียนรู้มาถามคำถามเพื่อการ
อืม
ว่าชีวิตเกิดมาทำไมเนี่ยแหละ
ครับ
มนุษย์เกิดมาเพื่อเรียนรู้เพื่อการศึกษาเพื่อความเข้าใจ
ครับ
แค่นี้เลย ซึ่งการศึกษาหรือความเข้าใจแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมขึ้นอยู่ว่าเราศึกษาจากไหนจากใคร เกิดมาก็
ครับ
อ๋อขอโทษทีมีเสียง
ครับ อ่ะพี่บีงั้นถามอีกนิดนึงถ้าพี่บีบอกว่าคนเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้แล้วสิ่งที่ไม่ใช่คนอ่ะเขาเกิดมาเพื่อเรียนรู้เหมือนกันไหมฮะ
เขาก็เรียนรู้แบบของเขาก็ต้องเรียนรู้ว่าเขา
อืม
อ๋อ
จะหาอาหารยังไง
อ่า
แม่เขาจะเอาอาหารมาให้เมื่อไหร่
อืม ครับ
แล้วเขาจะเอาตัวรอดยังไงก็เหมือนกัน
จะดำรงชีวิตอย่างนี้ยังไง
แต่ว่าการเรียนรู้ของสัตว์กับคนมันก็อาจจะมีความแตกต่างอย่างนี้ละกันสัตว์แต่ละอย่างก็ต่างกัน
แตกต่างกันอืม ครับ
คนแต่ละคนก็ยังต่างกันเลย
อา
อืม
ใช่ไหมบางคนก็บอกว่าฉันเกิดมา เดี๋ยวก็ตายช่างมันแล้วกินไปมีความสุขจบเนี่ยก็แล้วแต่เขาก็จะเรียนรู้ในระดับนั้น
อืม ครับ อืมอืม ได้แค่นั้น
ใช่แต่ถ้าเราคิดว่าถ้าจริงๆสังเกตจริงๆนะสังเกตแบบไม่ไบแอสด้วยนะ
ครับ
เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยนะเราเปรียบเทียบกับมนุษย์ด้วยกันเองรู้สึกว่าเราเปรียบเทียบตัวเองแต่ตอนที่เรา3ขวบ
อา
5ขวบ10ขวบจนมาถึงตอนนี้
อืม
แล้วไปอีกเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยการพัฒนาการเรียนรู้มันไม่สุดอ่ะ
อืม ไปได้เรื่อยๆเลย
มันเยอะมากๆมันไปเรื่อยๆใช่เพราะนั้นเราจะไปทางไหนเลือกเอา
ไม่มีลิมิต อ
อืม
เราก็เลือกเอาว่าจะเนี่ยเพื่อถามคำถามตัวเองนี่แหละว่าเกิดมาทำไม
า จะพัฒนาต่อหรือจะหยุดพัฒนาแล้วแต่เราเลือกเองทั้งนั้น
ใช่ ก็ไปได้มันจะรู้ว่ามันโอ้โหมันพัฒนาไม่สุดจริงๆแล้วมันก็เสื่อมของมันมันก็อะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงมันตลอดเวลาอย่างเงี้ยใครจะไปคิดว่าโทรศัพท์ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืมๆๆๆ อืม
อ่าใช่ครับ
อาใช่
นั่นก็คือความฉลาดของมนุษย์นี่แหละ
ครับ
แล้วเขาทำได้สักพักจีนก็ทำได้ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> จริง
เอาก็ทำได้
เออ
อ่า
อ่ะ
ทำได้หมดแล้วอะ
ใช่
ใครจะมาคิดว่าเราทันใช้รถไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ถูก
ทำได้อ่ะแล้วคิดว่ามัน
อ่า
ใช่
เป็นอย่างนี้ตลอดไหมก็ไม่อ่ะ
ดีไม่ดีอีกแป๊บหนึ่งรถไฟฟ้ารถบินได้เออ
ไม่รู้แหละ
อ่า
ครับ
ใช่ไหมมัน
เห็นอะไรนะโอลิมปิกก็จะมีนะรถบินได้อะแท็กซี่บินได้เออ
อา
นี่ก็บอกว่าการที่ได้รับโอกาสมาพัฒนาชีวิตถูกต้องครับ
ครับ
เรามีโอกาสเนี่ยเปิดโอกาสเต็มที่มากเลยโอกาสที่จะฟังแล้วชอบไม่ชอบ
อืม อืม
เฉยๆต่อยอดไม่ต่อยอดกบทิ้งมันไปนี่มีโอกาสเต็มไปหมดเลย
อืม
เราเลือกได้ว่าแล้วยังไงต่อ
ครับ
โอกาสมันแบบเปิดกว้างโคตรๆเลย
อืมอืม
คืออย่าไปมีกรอบความคิดเขาเรียกว่าทิฏฐินี่แหละ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้เสมอไปอย่างเงี้ยมันเกิดประโยชน์มากเลยนะ
อืม อืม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 
อืม
ทุกๆเรื่องแม้กระทั่งน้องหมาหนึ่งตัว
ครับ
ยังเป็นครูอาจารย์เราได้เลยถ้าเราเห็นประโยชน์จากเขาใช่ป่ะ
อาใช่ๆครับ
แล้วโอกาสมันเยอะมากไอ้เรื่องสั่งสมบุญบารมีเนี่ยอันนี้พูดกันอีกยาวๆนะเราต้องไปนั่งคุยกันว่าสั่งสมเนี่ยคืออะไร
อืม
บุญคืออะไร
บารมีคืออะไรอีก
บารมีคืออะไร
บารมีคืออะไร
แตกต่างกันเนาะ
ยาวจริงๆก็พูดไปเยอะแล้วนะจริงๆ
ครับ
เคยพูดเรื่องบุญเยอะแล้วเรื่องบารมีก็พูดเยอะเรื่องวาสนาบารมีวาสนาบารมีคือการทำสะสมให้เป็นนิสัยไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องดีงามเสมอไป
อืม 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 อา
ให้มันเป็นนิสัยอย่างเงี้ย
ครับ
นิสัยรักการอ่าน
อืม
ทำมากๆก็เป็นบารมีในเรื่องการอ่าน นิสัยในการขี้เกียจ
อืม
ทำมากๆก็เป็นสันดานใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นนิสัยสั่งสมมาเป็นบารมีในเรื่องความขี้เกียจอ่ะ
ขี้เกียจดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ใช่
อ่า
คือเวลาคนเห็นมาอ้อไอ้นี่ขี้เกียจเนี่ยคือสั่งสมบารมีความขี้เกียจ
บารมี
สั่งสมบารมี
มา
บารมีขี้เกียจเต็มเต็มแล้ว
ของเขา
เออ
ก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
อันก็ว่านไปนะมันเรื่องมันเยอะมากสั่งสมอะไรบุญคืออะไรความสบายใจอะไรกุศลคืออะไรความดีงามไม่ดีงามเกื้อกูลไม่เกื้อกูลวาสนาคืออะไรบารมีมันเยอะนะ
อ๋อ อืม อืม อืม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 
อืม
ก็ถ้าสนใจนี่เพราะฉะนั้นคนถามเนี่ยเขาเรียกว่ามีปัญญาแล้วมี
อ่า
อืม
คำถามถามว่าเกิดมาทำไม
เริ่มสนใจแล้ว
เริ่มสนใจแล้ว
เนี่ย โอกาสในชีวิตคืออะไร
อืม
แล้วบอกว่าพัฒนาได้ด้วยนะใช่
อืม
ตรงนั้นบุญบารมีคืออะไรศึกษาให้ถ่องแท้มันจะเกิดปัญญาเกิดประโยชน์มากๆเลย
ครับ อืม
อย่าไปเชื่อที่ใครพูดง่ายๆลองเอาไปน้อมนำและพิจารณาจริงๆว่า
ค่อยๆ
ครับ
มันคืออะไร
คิดค่อยๆมีเวลากับตัวเอง
ไอ้ท่อนหลังนี่อีกเรื่องเลยนะ
อืม
การที่เป็นทุนต่อยอดไปในชาติหน้า
ใช่
อันนี้อีกเรื่องนะ
อืม
อืม
ถามแบบนี้ว่า ชาติหน้าอยู่ที่ไหน
<laughs> อืม
วินาทีถัดวินาทีที่จะถึง
วินาทีถัดไปก็เป็นภพใหม่ละ
ใช่ ก็เป็นเรื่อง
ใช่
เป็นชาติใหม่ละการเกิดขึ้นใหม่ลองงี้ก็ได้เอาง่ายๆ
ใหม่ละ
น่าจะเป็นผู้ชายนะ
ครับ
ใช่ใช่
คุณสุภ
คุณสุภ
ครับ
ชัย
ชัย
ใช่
สมมุติมีภรรยาอยู่ข้างลองตบภรรยาทีหนึ่ง คราวนี้ชาติหน้ามาเลย
<laughs>
มาเลยตีกันเลยตีกันเลย
เรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้ว
เปลี่ยนภพทันที
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะพอมันเกิดจากการกระทำของเราใช่ป่ะ
<laughs> เออ
อ่า
ครับ
เราเห็นเรา reaction อะไรบางอย่างเกิดการกระทำของเรามันก็จะเกิดภพเกิดชาติใหม่ พอมันมีอุปทานมันมี
อืม
action มีการมันไม่ใช่ตาเห็นแล้วรู้มันตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้แล้วเกิดมีอุปทานยึดมั่นมีนู่นนั่นก็มีการลงมือ action ทำลงไปศีลผิดศีลเป็นกรรมนู่นก็ว่าไปก็เกิดภพแล้วก็เกิดชาติ
อืม
อืม
ซึ่งคนเราเกิดภพเกิดชาติได้ทุกวินาที
ครับ อืม
เหมือนกับคุณสุภชัยเมื่อตอน3 ขวบกับคนนี้คนเดียวกันหรือเปล่าเงี้ยก็
เออ
อืม
เคยคุยกันไปใช่ไหมจะบอกว่าไม่ใช่คนเดียวกันก็ไม่ใช่
อืม
อืม
มันมีการเชื่อมโยงต่อเนื่องกันมาถึงทุกวันนี้
ใช่
ครับ
แต่ถามว่า มันคนเดียวกันไหมมัน
คนเดียวกันไหม ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็
อ่ะ
ไม่ใช่ซะทีเดียว
ไม่ใช่อ่ะ
เออ
มันก็เปลี่ยนแปลงจนคิดว่าทุกเซลล์ทุกอนูมันเปลี่ยนไปหมดแล้วล่ะ
เปลี่ยนหมดแล้วอ่ะ
อ่าใช่ครับ
นั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะนั้นอาจจะต้องเข้าใจคำว่า ภพชาติสมัย
อืม
อย่างนี้เนาะ
โอเค
อืม
ไอ้ทศชาติชาดกนี่ไปนี่เรื่องไงนะ
<laughs> อีกเรื่องแล้วนะอีกเรื่องแล้วนะ
คือสมมติคำถามนี้เอางี้อันนี้อาจจะไม่พูดเยอะครอบไปก่อนว่าไอ้คำถามเรื่องทศชาดกเรื่องพระพุทธเจ้านู่นนั่นเนี่ยมันเป็น
ครับ
เรื่องทัศนคติความเชื่อ
อ่าครับ
อืม
ในถ้าคุณคิดถึงขนาดนั้นแสดงว่าคุณกำลังคิดถึงการเป็นพระโพธิสัตว์
อืมอืมอืม
อ่า
การบรรลุโพธิญาณ
ไปสายพุทธภูมิ
บำ
ไปพุทธภูมิเลยก็ว่าไปนั่นอีกเรื่อง
บำเพ็ญบารมี
ไม่ต้องไปไกลครับเอาตรงนี้ก็
อ่า
<laughs> เอาวันนี้กับพรุ่งนี้ซึ่งไม่แน่ใจคุณสุภชัยอาจจะเผลอตบเมียไปข้างๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ชาติหน้ามาละ
<laughs> ลองเทสดูลองเทสดู
มาแล้ว โอเค